สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ป้อมประนอม วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกากับอีก สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนเอกชัย หรือ ไปรษณีย์นะครับ บางขุนเทียน นี่ครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็นอีกหนึ่งวัน จราจรสน.บางขุนเทียนนะครับทุกคน นะพอเห็นกล้องนะครับ พอเห็นกล้องนี่ครับยืนดักกันนะครับเห็นไหม นู่นอีกนายหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่คือการทำงานของเจ้าที่ตำรวจสน.บางขุนเทียนนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับป้อมก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องชาวบางบอน หรือเอกชัย เขต จอมทองนะครับที่มาใช้ ใช้รถใช้ถนนบริเวณตรง แยกวัดสิงห์นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับชอบมายืนดักอยู่แบบนี้นะครับงามหน้าไหมครับงามหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหมครับ ต้องงามหน้านะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อ่า นี่ครับ ยืนดักกันอยู่แบบนี้นะครับถามว่าเขาผิดไหมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำงานแบบนี้เขาไม่ได้ผิดนะครับ นะเหตุซึ่งหน้าก็สวมหมวกกันน็อกนะครับนิรภัยกัน นะเราก็เป็นผู้สังเกตการนะครับดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นี่ จับดักจับกันแบบนี้ตามแยกนะครับทุกคน โน่นอีกนายหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ บริเวณตรงนู้นนะ ถ้าเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนจะทำยังไงครับ ไม่ใช่ด่านนะครับตรงนี้เป็น ไม่รู้ตำรวจเขาจะเรียกกันยังไง นะครับ มาอำนวยความสะดวกหรือยังไง ก็ระมัดระวังนะครับทุกคนนะครับที่ ใช้ทางด้านนี้นะครับตรงข้ามแยก นี่ครับ วัดสิงห์ การจราจรวันนี้ก็คล่องตัวนะครับทั้งขาออกขาเข้านะครับ ตรงนี้เป็นไฟแดงนะครับสมัยก่อนไฟแดงไม่เปิด แต่ทุกวันนี้เปิดนะครับไฟแดงระมัดระวัง ใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยก็สวมให้มันเรียบร้อยนะครับ สิ่งหนึ่งก็ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ด้วยความสุภาพนะครับใครที่ กำกำลังดูนะครับ คลิปนี้ก็ด้วยความสุภาพนะครับอย่าด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ